กาญจนบุรี บูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนในจังหวัดขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับมุ่งเป้ากลุ่มเด็กยากจนที่จำเป็นต้องเข้าสู่ตลาดแรงงาน ที่หอประชุมพระราชวิสุทธิเมธีโรงเรียนวิสุทธรังสีตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นางพันวิภาปิยมปุตระรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับโดยมีนายวิริยะทองเหลือจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการโรงเรียนบุคลากรทางการศึกษาครูแนะแนวครูประจำชั้นที่ปฏิบัติงานด้านการแนะแนวรวมถึงผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีเปิดพร้อมทั้งเข้าร่วมรับฟังการบรรยายดังกล่าว จังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีจัดการประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพให้แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนครูแนะแนวบุคลากรหรือครูประจำชั้นที่ปฏิบัติงานด้านการแนะแนวและผู้นำท้องถิ่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ขั้นตอนปฏิทินการดำเนินโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับซึ่งกลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนและครูแนะแนวสถานศึกษาที่มีนักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับและมัธยมศึกษาตอนปลายโดยการประชุมชี้แจงในครั้งนี้ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมชี้แจงเนื้อหาที่จะต้องทำความเข้าใจตามโครงการโดยมีการแนะนำโครงการชี้แจงวัตถุประสงค์หลักสูตรที่จะเปิดการฝึกอบรมปฏิทินการดำเนินงานและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากการเข้าร่วมโครงการชี้แจงแบบฟอร์มการสำรวจขั้นตอนการสำรวจการรวบรวมการสรุปและจำแนกข้อมูลนักเรียนกลุ่มเป้าหมายในระดับจังหวัดและสรุปผลส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงบทบาทและหน้าที่ของครูแนะแนวรวมไปถึงชี้แจงระเบียบหลักเกณฑ์ขั้นตอนการให้การสนับสนุนเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งเงินสงเคราะห์กองทุนคุ้มครองเด็กและเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพหรือเงินสงเคราะห์อื่นๆแก่นักเรียนกลุ่มเป้าหมายพร้อมทั้งชี้แจงคุ้มครองแรงงานเด็กตามพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบและข้อยกเว้นรวมถึงความรู้ด้านความปลอดภัยในสาขาหลักสูตรที่นักเรียนกลุ่มเป้าหมายสามารถเข้ารับการฝึกอบรมและฝึกงานได้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสิทธิประโยชน์ภายหลังการอบรมและการทำงานต่ออีกทั้งยังมีการจัดตำแหน่งงานรองรับหลังผ่านการฝึกอบรมอีกด้วยซึ่งปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขให้นักเรียนไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับจากเดิมอายุไม่เกิน 18 ปีขยายเป็นอายุไม่เกิน 25 ปีสามารถเข้าร่วมโครงการได้ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
20 ชั่วโมงเอ้ย280 ชั่วโมงนะครับในการไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเด็กตรงนี้ได้